สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เป็นวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ก็เหลืออีก 2 วันจะสิ้นปีพุทธศักราช 2563 แล้วนะครับชีวิตที่ดำเนินมาในรอบ 1 ปีทุกคน มีความสุขบางครั้งมีความสำเร็จบางครั้งอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมากมายและโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับก็มีปัญหาในเรื่องของโรคระบาดโควิด 2019 ที่จะมาระบาดในประเทศไทยกำลังระบาดอยู่ในรอบใหม่ในรอบนี้ก็ได้รับผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกคนนะครับอาจจะเป็นปัญหาบ้างในเรื่องของการออกไปทำภารกิจนอกบ้านการทำมาหากินการประกอบอาชีพต่างๆนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับช่วยกันดูแลปกป้องตัวเองไม่ให้เกิดโรคระบาดเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับโดยสวมแมสสวมหน้ากากเวลาจะออกจากบ้านไปทำภารกิจนอกบ้านจะไปไหนก็ตามนะครับควรจะ ต้องใส่หน้ากากทุกครั้งนะครับแล้วก็ล้างมือนะครับด้วยเจลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ เราดูแลตนเองไม่ให้มันเกิดโรคระบาดช่วยกันป้องกันนะครับ วันนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดรู้สึกยินดีนะครับที่มาพบพี่น้องเกษตรกรก่อนที่จะสิ้นปี 2563 นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตและพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตก็คือเรื่องของโกโก้ โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตซึ่งบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้ทำคลิปทำ YouTube ได้ชี้แจงโครงการส่งเสริมการปลูกไปหลายรอบหลายครั้งมากแล้วก็จะพูดเรื่องเดิมๆพูดเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมวิธีการส่งเสริมวิธีการปลูกการดูแลการลงทุน และก็ โรงงานแปรรูปตลาดส่งออกอะไรต่างๆเหล่านี้จะพูดบ่อยมากในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกตามโครงการส่งเสริมการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 พืชแห่งอนาคตเพื่อความมั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรหลักโดยทั่วๆไปก็คือพัฒนาอาชีพของตนเองให้มีความมั่นคงยั่งยืนและก็ปลูกพืชตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงร.9 ตามเกษตรทฤษฎีใหม่และก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนเพราะการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่เคยบอกไปก็คือห้ามใช้เคมีต้องปลูกแบบออร์แกนิกนะครับมาช่วยกันสร้างป่าสร้างงานสร้างรายได้ถึงแม้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ทุกคนก็ต้องเดินหน้าปากท้องของทุกคนต้อง กินต้องใช้เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพไม่ว่าจะเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชหรือทำมาค้าขายธุรกิจบริษัทห้างร้านเราก็ต้องทำไปแต่ปัญหาต่างๆก้าวข้ามผ่านไปได้ก็เพราะว่าเราตั้งใจและมีสติทุกคนควรมีสติ แล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่ถูกสิ่งที่ดีที่งามแล้ว วิกฤตต่างๆก็จะผ่านพ้นไป ตอนนี้ในเรื่องของโกโก้ที่ผมพูดไปเบื้องต้นแล้วก็พูดไปหลายคลิปมากในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกโกโก้โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตโกโก้ ที่เรามาปลูกกันมันจะมีอยู่2สายพันธุ์ที่ปลูกกันในประเทศไทยและปัจจุบันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ที่จะนำมาปลูกในประเทศไทยแต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องสายพันธุ์แต่ผมขออนุญาต พูดถึงเรื่องของโกโก้ว่าคุณสมบัติเขาเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงและโกโก้มีความสำคัญอย่างไรโกโก้มีความสำคัญก็คือปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนานเก็บเกี่ยวทุกเดือนรายได้60ปี นี่คือการปลูกโกโก้เพราะว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตและโกโก้สามารถแปรรูปเป็นได้หลายอย่าง 6-7 อย่างในอุตสาหกรรมก็คือโกโก้แปรรูปในอุตสาหกรรมลูกอมลูกกวาดอุตสาหกรรมเบเกอรี่อุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมยาสูบอุตสาหกรรมโกโก้ผงที่แบรนด์ที่มีอยู่ในประเทศไทยก็คืออย่างเช่นไมโลโอวัลตินนั่นก็คือได้มาจากโกโก้ทั้งหมดอุตสาหกรรมยายาสูบและที่สำคัญก็คือเครื่องสำอางอุตสาหกรรมเครื่องสำอางก็ต้องใช้โกโก้เหมือนกันและอีกส่วนหนึ่งก็คือไอศครีมรสช็อกโกแลต เราเดินไปตามท้องตลาดเราจะเห็นร้านค้าร้านกาแฟก็ต้องมีโกโก้ทุกที่นั่นคือได้มาจากโกโก้โกโก้ตลาดกว้างมากก็คือคนกินตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่และคนกินทั่วโลกนั่นคือความสำคัญของโกโก้ตอนนี้เริ่ม หันมาส่งเสริมปลูกโกโก้กันเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้นำมาส่งเสริมการปลูกนะครับโกโก้ที่ผมบอกไปแล้วว่าโกโก้ที่ส่งเสริมปลูกในประเทศไทยและได้รับรองจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรเรียบร้อยแล้วก็คือ 1 โกโก้พันธุ์ชุมพร 1 และโกโก้สายพันธุ์ IM1 โกโก้พันธุ์ชุมพร 1 แท้ๆเลยมีอยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดชุมพรเท่านั้นนะครับแล้วก็โกโก้ชุมพร 1 พันธุ์พ่อพันธุ์แม่เดิมที่เขาเอานำมาจากต่างประเทศนำมาค้นคว้าวิจัยพัฒนาสายพันธุ์มา 20 ปี 30 ปี พันธุ์พ่อพันธุ์แม่เดิมคือ PA7 NA32 นั่นคือพันธุ์พ่อพันธุ์แม่เดิมและ ถ้าจะนำก้าพันธุ์ที่นำมาปลูกชุมพร 1 ได้จากที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดชุมพรเท่านั้นที่ออกมาแล้วไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนหรือไม่และมันกลายพันธุ์จึงเป็นโกโก้เนื้อเพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมระบบการปลูกการดูแลโกโก้พันธุ์ชุมพร 1 มันจึงหายไปทำไมโรงงานช็อกโกแลตลูกอมลูกกวาดในประเทศไทยเราต้องไปสั่งนำเข้าโกโก้จากต่างประเทศปีละเกือบ 50,000 ตันต่อปีนั่นเราก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะทำไมโกโก้ในประเทศไทยนั้นมันปลูกได้และพันธุ์ชุมพร 1 เป็นพันธุ์ดั้งเดิมทำไมโรงงานช็อกโกแลตอะไรต่างๆลูกอมลูกกวาดนะครับเขาทำไมไม่นำพันธุ์ชุมพร 1 มาแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์และจำหน่ายตรงนี้เนี่ยคือเหตุผลที่ว่าพันธุ์ชุมพร 1 นั้น อาจจะเป็นโกโก้ที่ไม่มีคุณภาพไม่ตรงกับความต้องการของตลาดนั่นเองนะครับ โกโก้อีกประเภทหนึ่งเป็นโกโก้หอมคือโกโก้ชุมพรหนึ่ง โกโก้เนื้อซึ่งมันกลายพันธุ์แล้วพันธุ์แท้ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดชุมพรเท่านั้นที่ออกมาอาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนและไม่ได้กล้าพันธุ์จากต้นพ่อต้นแม่เดิมของสายพันธุ์ชุมพรหนึ่ง อีกสายพันธุ์หนึ่งคือโกโก้สายพันธุ์ IM1 โกโก้สายพันธุ์ IM1 ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรี สาขาไม้ผลภาควิชาพืชสวนคณะผลิตกรรมการเกษตรจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีนำพันธุ์พ่อพันธุ์แม่เดิมมาจากประเทศเปรูและฟิลิปปินส์เริ่มค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์วิจัยสายพันธุ์จนได้สายพันธุ์ที่ดีปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งและได้รับรอง สายพันธุ์จากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านเริ่มพัฒนาสายพันธุ์มาตั้งแต่ปี 30 จนได้สายพันธุ์ที่ดีที่สุดกรมวิชาการกระทรวงเกษตรรับรองสายพันธุ์เป็นที่เรียบร้อย และเริ่มส่งเสริมปลูกมาตั้งแต่ปี 41 จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนำโกโก้สายพันธุ์ IM1 มาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูกนะครับมีผู้วิจัยชัดเจนได้รับรองจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นคุณสมบัติอีกประเภทหนึ่งที่เป็นลักษณะเด่นของโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 ก็คือปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูงต้านทานต่อโรคเพลี้ยและแมลงศัตรูพืชได้ดี เวลาหมักแล้วไม่มีกรดไม่มีแก๊ส กรดจะต่ำ ไขมันในเมล็ดสูงเฉลี่ยประมาณ 52% เมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอมแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วมันหอมนี่เนี่ยคือลักษณะเด่นของโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 โกโก้สายพันธุ์ IM1 จึงมีคุณลักษณะและคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดโลกนี่คือความสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้นำโกโก้สายพันธุ์ IM1 มาส่งเสริมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่สนใจจะปลูกนะครับก็ควรจะพิจารณาในเรื่องของสายพันธุ์มีผู้วิจัยที่แน่นอนไหมและการวิจัย มากี่ปีใครเป็นผู้วิจัยผลการวิจัยเป็นอย่างไรและการรับรองสายพันธุ์ได้รับรองจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรหรือยังพี่น้องเกษตรกรจะต้องมาพิจารณาถึงข้อตรงนี้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกการส่งเสริมการปลูกประมาณการการลงทุนและรายได้ โกโก้สายพันธุ์ IM1 ต้นกล้าต้นพันธุ์ ต้นละ55 บาทและต้นกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 จะออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมเท่านั้น โกโก้สายพันธุ์ IM1 มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์อยู่ที่เดียวที่อำเภอ สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ก็คือมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินฟาร์มของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีอาจารย์กนกเกตละอองศรีผู้วิจัยสายพันธุ์มีมาร์คลินฟาร์มเพาะกล้าพันธุ์และก็บริษัทตัวกลางอย่าง JPY นำมาส่งเสริมปลูกกล้าพันธุ์ทุกต้นมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นต้นกล้าอายุประมาณ 6-8 เดือนต้นกล้าสูงเฉลี่ย 40-50 เซนติเมตรเรานำกล้าพันธุ์จากบริษัทมาร์คลินฟาร์มมาพักไว้ที่อำเภออันคาจังหวัดชัยนาทโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดพักไว้ประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือนก็จะส่งให้เกษตรกรผู้ปลูกตามที่เกษตรกรจองและก็แจ้งว่าจะส่งกล้าพันธุ์เมื่อไหร่นะครับในปี 63 62 63 JPY ส่งเสริมปลูกไปประมาณ 1,000 กว่าไร่นะครับนี่ในเรื่องของการลงทุนก็คือ 9,000 ต้นละ 55 บาทถ้าปลูกเชิงเดียว ใช้ 9,000 170 ต้น 9,000 ต้นละ 55 บาทถ้า 170 ต้นก็เป็นเงิน 9,350 ปลูกโดย คู่มือการปลูกของบริษัท มาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีระยะห่างการปลูก3 คูณ 3 เมตร1ไร่170 ต้นก็เป็นเงิน 9,350 และโกโก้จะออกผลผลิตในปีที่2ถึง3ของการปลูกถ้าปีที่2จะเริ่มติดดอกออกผลและเก็บผลได้เฉลี่ย 4 ถึง 5 เดือนตั้งแต่เริ่มติดดอกออกผลและก็เก็บผลแก่ผลสุกเข้าโรงงานได้รับซื้อได้เข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตได้ก็เฉลี่ยประมาณ 4-5 เดือน ในปีที่3โกโก้จะติดดอกออกผลเฉลี่ยต้นละ5กิโลต่อต้นต่อเดือน5กิโลต่อต้นต่อเดือนถ้า170ต้น ก็ได้ประมาณ850กิโลคูณด้วยราคาประกันขั้นต่ำโลละ8บาทก็คือประมาณ 6,800 บาทต่อไร่ต่อเดือนขึ้นอยู่กับ จำนวนต้นที่เกษตรกรปลูกพื้นที่ที่เกษตรกรน้ำการดูแลหลังปลูกการให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนทางใบให้ปุ๋ยทางรากอันนี้ก็มีความสำคัญหลังการปลูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วเรา คิดประมาณการไว้ 4,000 ถึง 6,000 บาทต่อไร่ต่อเดือนถ้า 5 ไร่ก็คูณไปถ้า 10 ไร่ก็คูณไปต่อไร่ต่อเดือนนะครับก็มีเงินรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนหลังจากปีที่ 3 แล้วเขาจะติดดอกออกผลยาวนานอายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน 60 ปีโดยออกทุกเดือนและถ้าปีที่ 4 5 6 ถึงปีที่ 20 โกโก้จะพีคสูงสุดในเมื่อโกโก้พีคสูงสุดเขาก็จะติดดอกออกผลเยอะมากใน1ต้นจะติดดอกออกผลเฉลี่ย จะติดดอกเฉลี่ยประมาณต้นละแสนดอกแต่เวลาติดเป็นผลและเก็บขายได้ก็จะประมาณ 3-4% เท่านั้นนี่คือโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับก็หลังจากปลูกปีที่ 3 แล้วเขาจะออกทุกเดือนยาวนาน 60 ปีมีรายได้ทุกเดือนหลังปีที่ 4 5 6 ถึงปีที่ 20 จะพีคสูงสุดจะเก็บทุก 15 วันนี่คือประมาณการและรายได้ส่วนปีที่ 6 7 8 9 10 เราไม่สามารถที่จะมากำหนดได้ว่า รายได้จากปีแรกจะประมาณ 5,000 บาท ปีที่ 2 จะ 6,000 ปีที่ 3 7,000 ปีที่ 4 8,000 เราไม่สามารถที่จะมาประมาณการอย่างนั้นได้ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกจะดูแลหลังการปลูกดีหรือไม่ ถ้าดีความสมบูรณ์ของโกโก้หลังปีที่ 3 เป็นต้นไป เขาให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแน่นอน ส่วนจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่พื้นที่ปลูกของเราของพี่น้องเกษตรกรนะครับ นี่คือรายได้ เพราะฉะนั้นแล้ว มาดูกันต่อไปว่า เราส่งเสริมการปลูกแล้วเรามีสัญญาซื้อขายผลผลิตไหมเรามี สัญญาซื้อขายผลผลิตทำกันอย่างไร และประกันขั้นต่ำอย่างไร ในบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 กับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ต้องทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด 1 ฉบับก่อน 1 ฉบับจะทำวันที่เราส่งมอบ 9,000 เราส่งมอบ 9,000 ปั๊บเราอบรมการปลูกเราแจกคู่มือการปลูกแล้วก็ทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับเกษตรกร 1 ฉบับทำรอบละ 10 ปี และต่อสัญญาไปเรื่อยๆรอบละ 10 ปีจนครบ 60 ปีในตัวสัญญาเราระบุขั้นต่ำก็คือโลละ 8 บาท ห้ามนำพันธุ์อื่นมาปลอมปนขายห้ามปลูกแบบเคมีต้องปลูกแบบออร์แกนิกนะครับและก็ห้ามนำพันธุ์ IM1 ไปจำหน่ายให้กับกลุ่มอื่นบริษัทอื่นกลุ่มอื่นเพราะเราส่งเสริมปลูกแล้วต้องการจะได้ผลผลิตคืนเพื่อส่งโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตนะครับอันนี้เราก็กำหนดไว้ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้า 9,000 ไม่ถึง 170 ต้นหรือไม่ถึง 1 ไร่ทางบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดไม่สามารถจำหน่าย 9,000 ให้เกษตรกร 5 ต้น 10 ต้น หรือว่า 100 ต้น เพราะว่าไม่ถึง 1 ไร่ 170 ต้น เราไม่ได้ทำสัญญาพอไม่ทำสัญญาเนี่ยเกษตรกรปลูกแล้วก็จะเอาไปขายให้พ่อค้าเพาะ 9,000 พ่อค้าเพาะ 9,000 อาจจะไปผ่าแล้วก็เพาะไปเรื่อยๆขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆมันก็จะกลายพันธุ์เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนกลายเป็นคุณภาพจากโกโก้หอมที่มีคุณภาพตลาดต้องการมันก็ไม่มีคุณภาพตลาดไม่ต้องการเพราะฉะนั้นส่งเสริมปลูกไปก็จะไม่มีประโยชน์ส่งเสริมปลูกไปไม่มีตลาดรองรับไม่มีตลาดส่งออกมันก็จะเป็นปัญหากับพี่น้องเกษตรกรเหมือนพันธุ์ชุมพรหนึ่งที่หายไป10 กว่าปีที่ผ่านมานี่เองนี่คือเหตุผลที่เราต้องส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก1ไร่ขึ้นไปและทำสัญญาซื้อขายผลผลิต และเกษตรกรจะต้องทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับบริษัท มาร์คลินฟาร์มอีก1ฉบับ บริษัท JPY จะส่งรายชื่อให้กับมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินฟาร์มจะออกหนังสือสัญญาให้อีก1ฉบับสัญญาของมาร์คลินฟาร์มทำให้เกษตรกรรอบละ30 ปีประกันขั้นต่ำโลละ8 บาทเหมือนกัน ทำไมบางบริษัทจึงประกาศรับซื้อ10 บาท20 บาท25 บาทเพราะฉะนั้นเรามามองกันถึงเรื่องราคาที่เขาประกาศรับซื้อหน้าสวน
สูงเกินความเป็นจริงประเด็นที่หนึ่ง
คือ มาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินฟาร์ม ซื้อโกโก้ ผลสุกโกโก้ผลสุก10 กิโล โกโก้ผลสุกผลสด10 กิโลเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูนิดนึงนี่ครับถ้าเป็นผลสด โกโก้ผลสดแบบนี้10 กิโล จะหมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งเมล็ดโกโก้แห้งแบบนี้ ได้เพียง1 กิโล 10 กิโล หมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้งได้เพียง1 กิโลและในราคาตลาดปัจจุบันเมื่อเดือนมีนา 2563 ที่ผมไปประชุมที่กระทรวงเกษตรกรมวิชาการกระทรวงเกษตรเขาแจ้งว่า ผลสดจะสวิงอยู่ที่ 5-10 บาท นะครับ 5-10 บาทและเมล็ดโกโก้แห้งจะขึ้นลงอยู่ประมาณ50 บาทถึง80 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นนี่เราอิงราคาเมล็ดโกโก้แห้งในตลาดประเทศไทยและตลาดโลกเพราะฉะนั้นแล้ว ผลสด หมักได้10 ต่อ 1เมล็ดโกโก้แห้งราคาไม่เกิน80 บาทในราคาตลาดในประเทศไทยและตลาดโลกเพราะฉะนั้นเราซื้อ8 บาทมันก็อิงราคาเมล็ดโกโก้แห้งในตลาดประเทศไทยและตลาดโลกเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่ปลูกเราต้องมาดูกันที่ความเป็นจริงบางกลุ่มบางบริษัทที่ส่งเสริมปลูกแล้วอาจจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ตามถ้ามีตลาดรองรับให้เกษตรกรปลูกไปเลยแต่ก่อนปลูกคือ1ควรจะศึกษาเรื่องสายพันธุ์2ในเรื่องของโรงงานแปรรูป3ในเรื่องของตลาดที่เขาประกาศรับซื้อราคาสูงๆที่เกินความเป็นจริงเขาเอาไปทำอะไรต้องถามพี่น้องเกษตรกรเจ้าของบริษัทหรือว่ากลุ่มต่างๆที่ส่งเสริมถามเขาด้วยว่าเขาซื้อแล้วเอาไปเข้าโรงงานไหมเข้าโรงงานที่ไหนไปแปรรูปหรือเปล่าแล้วแปรรูปไปตลาดปลายทางที่ไหนและอีกประเด็นหนึ่งก็คือ จากผลสดแบบนี้เอาไปผ่าแล้วมาขยายพันธุ์ต่อหรือไม่เพราะว่าในโกโก้1ผลเนี่ยมันจะมีเมล็ด ใน1ผลจะมีเมล็ด 30-40 เมล็ดเอาไปเพาะ 9,000 ขายต้นละ20 บาท 30 บาท ก็รวยแล้วตอนนี้มีศูนย์เพาะ 9,000 เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นแล้วต้องถามบริษัทที่เขาซื้อผลผลิตจากสวนของท่านในราคาสูงๆถามด้วยว่าเอาไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับถ้ามีตลาดรองรับ เราไม่ว่ากันขอให้เกษตรกรปลูกได้เลยถ้าเขามีตลาดปลายทางมีตลาดรองรับที่ชัดเจนนี่คือเหตุผลในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่ผมบอกไปแล้ว ผลใหญ่เมล็ดเต็มฝักใน1ผลหรือ1ฝักวิชาการเรียกว่าฝักจะมีอยู่ 30-40 เมล็ดเมล็ดจะใหญ่เมล็ดแห้งสะอาดและมีกลิ่นหอมนี่ครับเมล็ดไม่ลีบนะครับนี่เป็นเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ IM1 ที่หมักแล้วได้รับความอนุเคราะห์จากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันอาจารย์กนกเกตและอองศรีจากมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตให้ผลิตภัณฑ์ มาเป็นตัวอย่างตรงนี้เยอะเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรควรจะพิจารณาในเรื่องของ สายพันธุ์ 1 ประเด็นแรก การส่งเสริมการปลูกเรา ส่งเสริมการปลูกตามหลักการที่ว่าการตลาดนำการผลิตก็คือเรามีตลาดรองรับอยู่แล้วเรามี โรงงานแปรรูปอยู่แล้วเรามีตลาดปลายทางอยู่แล้วนั่นคือการตลาดนำการผลิตรอให้พี่น้องเกษตรกรปลูกเท่านั้นและอีกประเด็นหนึ่งการปลูกก็คือขออนุญาตพูดนิดนึงที่อาจารย์ดร.สันบอกตลอดเวลาปัจจัยสำคัญของการปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จก็คือ 1 ปัจจัยหลักมีอยู่3ประเด็นก็คือ 1 สายพันธุ์โกโก้โกโก้สายพันธุ์ดี 2 โรงงานแปรรูปดี 3 มีตลาดที่ดีนี่คือปัจจัยหลักก็คือโกโก้สายพันธุ์ดีคือโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 ได้รับพัฒนาสายพันธุ์จากอาจารย์ดร.สันละอองศรีและได้รับรองจากกรมวิชาการกระทรวงเกษตรแล้วและเป็นโกโก้หอมนี่คือโกโก้สายพันธุ์ดี 2 โรงงานแปรรูปดีอาจารย์ดร.สันอาจารย์กนกเกตละอองศรีนอกจากจะมีบริษัทมาร์คลินฟาร์มเพื่อเพาะกล้าพันธุ์แล้ว ยังจะมีโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลตของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันเปิดมา 17 ปีอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่มาร์คลินช็อกโกแลตมีองค์ความรู้มีประสบการณ์ มีเทคโนโลยีการหมักการแปรรูปและมีตลาดส่งออกนี่ก็คือโรงงานที่ดีนั่นเองปัจจัยหลักปัจจัยที่ 2คือมีโรงงานแปรรูปที่ดีคือมาร์คลินช็อกโกแลต และ มีตลาดที่ดีตลาดในที่นี้ก็คือตลาดส่งออกไม่ว่าตลาดปลายทางจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่มาร์คลินช็อกโกแลตมีตลาดปลายทางก็คือภายในประเทศและต่างประเทศภายในประเทศตอนนี้ โอวัลตินก็มาติดต่อแล้วจะนำโกโก้ผงของมาร์คลินช็อกโกแลตซึ่งจะทำสัญญากันน่าจะปลายปี 64 นะครับเพราะว่าโกโก้ผงของมาร์คลินช็อกโกแลตเกรดพรีเมียมเป็นโกโก้ผงแท้นะครับแบรนด์มาร์คลินช็อกโกแลตและ ทางโอวัลตินก็มาติดต่อนี่ก็คือในเรื่องของภายในประเทศถ้าต่างประเทศ เราก็มีในอาเซียนในเอเชียเราก็เช่นจีนนะครับก็มีและก็ญี่ปุ่นและก็สิงคโปร์นี่ตลาดภายในอาเซียนเราถ้าตลาดทางยุโรปก็เช่นฝรั่งเศสอิตาลีนี่คือตลาดปลายทางตลาดส่งออกของมาร์คลินช็อกโกแลตนี่คือความสำคัญของตลาด อีกปัจจัยหนึ่งคือปัจจัยรองในการปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จก็คือปัจจัยรองข้อที่1คือปลูกต้องมีน้ำโกโก้ถ้าปลูกแล้วไม่มีน้ำใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วการปลูกโกโก้ต้องมีน้ำนะครับถ้าไม่มีน้ำเราไม่ส่งเสริมน้ำต้องสมบูรณ์เพราะโกโก้ให้ผลผลิตแล้วจะต้องมีน้ำตลอดโกโก้ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะชอบอุณหภูมิที่เหมาะสมโกโก้พันธุ์ IM1 ปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทย นะครับชอบอากาศร้อนชื้นนะครับภาคกลางหน้าดินดีหน้าดินลึกน้ำดีดินดีหน้าดินลึกอากาศร้อนชื้นเหมาะสมในภาคกลางนะครับ1น้ำดี ปัจจัยรองประเด็นที่2คือต้องปลูกแบบอินทรีย์ห้ามปลูกแบบเคมีก็เพราะว่าตลาดของเราเป็นตลาดส่งออกถ้าบริษัทไหนกลุ่มไหนส่งเสริมปลูกโกโก้แบบเคมีเชื่อว่าตลาดต่างประเทศเขาคงไม่เอาเคมีเข้าบ้านเขาเพราะฉะนั้นในการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับเราปลูกแบบออร์แกนิกห้ามปลูกแบบเคมีห้ามใช้สารเคมีห้ามใช้ยาฆ่าหญ้าห้ามยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆห้ามเราต้องใช้อินทรีย์ทั้งหมด ประเด็นที่3มีเทคโนโลยีการหมักนี่คือเทคโนโลยีการหมักโกโก้สายพันธุ์ IM1 มาร์คลินช็อกโกแลตมีเทคโนโลยีมีองค์ความรู้ในเรื่องของการหมักการแปรรูปมีตลาดส่งออกที่ชัดเจนนี่คือปัจจัยความสำเร็จของการปลูกโกโก้คือปัจจัยหลักและปัจจัยรองและที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของตลาดส่งออกตลาดปลายทาง เรามาสังเกตดูว่าโกโก้กระแสเริ่มเติบโตมาเยอะมากมีทั้งปลูกแบบอิสระมีทั้งปลูกแบบมีพันธสัญญา ในเกษตรพันธสัญญาของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดเราทำสัญญาซื้อขายร่วมกับบริษัทมาร์คลินฟาร์มโดยภายใต้ระบบเกษตรพันธสัญญาปี 60 มีพรบควบคุมปี 60 นะครับเพราะฉะนั้นระบบเกษตรพันธสัญญามีให้เกษตรกรได้เห็นภายใต้ระบบเกษตรพันธสัญญาคือสัญญาซื้อขายผลผลิตของ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดและของมาร์คลินฟาร์มนะครับภายใต้ระบบเกษตรพันธสัญญาและในตัวสัญญาอนุญาตให้จำหน่ายกล้าพันธุ์นะครับบริษัท นะครับ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับได้รับ อนุญาตให้จำหน่ายกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 โดยมาร์คลินฟาร์ม ลงชื่อรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรีนี่ครับเราต้องมีหนังสือสัญญาแบบนี้นะครับหนังสืออนุญาตจำหน่ายกล้าพันธุ์แบบนี้ถ้าไม่งั้นใครมาแอบอ้างแล้วจะเป็นพันธุ์ปลอมและ JPY ก็ได้ออกหนังสือแบบนี้ให้กับผู้ประสานงานในเขตพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือความสำคัญของเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่ปลูกโกโก้ควรมาคำนึงถึงเรื่องของสายพันธุ์ในเรื่องของโรงงานแปรรูปในเรื่องของตลาดส่งออก ส่งเสริมปลูกกันเป็นแสนแสนไร่ ส่งเสริมปลูกกันเป็นแสนแสนไร่แล้วเนี่ยถ้า จะ ให้ผลผลิตออกกันมาอีก3 ปี 5 ปี 3 ปี 5 ปีถ้าแต่ละกลุ่มปลูกแบบอิสระปลูกแบบเกษตรพันธสัญญา ปลูกแบบมีสัญญาบางกลุ่มบางกลุ่มบอกว่าขอปีนี้แค่แสนไร่บริษัท1แสนไร่อีกบริษัทหนึ่งรวมแล้วถึง 4-5 แสนไร่โกโก้จะออกผลผลิตมาไร่ละเฉลี่ยนะครับก็คือไร่ละ300ถึง400 500 กิโลอยู่ที่จำนวนต้นที่ปลูกอย่างกับบริษัทอื่นๆที่เขาส่งเสริมปลูกตามหลักของเขาก็คือ100ต้นต่อ1ไร่ต้นละ5กิโลก็ประมาณ500โลนะครับประมาณนี้ ถ้า ไร่ละ500โลถ้าแสนไร่2แสนไร่5แสนไร่และผลผลิตอีก2ปี3ปีข้างหน้ามันออกเต็มไปหมดแล้วถ้าเกิดไม่มีโรงงานแปรรูปที่ชัดเจนไม่มีตลาดรองรับที่ชัดเจนไม่มีตลาดปลายทางที่ชัดเจนแล้วเราจะนำโกโก้ไปขายให้ใครขายที่ไหนนี่คือความสำคัญการประกาศรับซื้อหน้าสวนของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละบริษัทไม่ใช่ ราคาตลาดที่มั่นคงของพี่น้องเกษตรกรราคาตลาดที่มั่นคงรายได้ที่มั่นคงของพี่น้องเกษตรกรคือซื้อผลผลิตแล้วนำผลผลิตเข้าโรงงานที่ไหนเข้าโรงงานแล้วโรงงานนั้นหมักแปรรูปส่งตลาดที่ไหนตลาดปลายทางอยู่ที่ไหนตลาดส่งออกอยู่ที่ไหนนั่นแหละคือความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรเพราะโกโก้เวลาปลูกแล้วเนี่ยลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิต ยาวนาน60ปีเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตลาดรองรับปัญหาที่ตามมาก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับคิดวิเคราะห์แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจปลูกโกโก้ ตรงนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมพันธุ์ IM1 ที่มีความชัดเจนในทุกเรื่องที่ผมพูดไปหมดแล้วเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกกันเยอะแล้วตลาดไม่มีรองรับในอนาคตข้างหน้ามันก็จะมี ผลผลิตราคาที่ตกต่ำเหมือนกับพืชเศรษฐกิจอื่นๆที่มีอยู่แล้วที่ผ่านมา5ปี10ปี20ปีก็คืออย่างเช่นยางอย่างเช่นปาล์มอย่างเช่นลำไยหรือพืชอื่นๆและตอนนี้มะพร้าวเมื่อก่อนลูกละ20บาท30บาทมะพร้าวตอนนี้ได้ข่าวว่าเหลือ ลูกละประมาณ5บาทอันนี้กระแสโกโก้มันก็เหมือนกันถ้าปลูกกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้นเป็นแสนแสนไร่แล้วโรงงานแปรรูปไม่มีองค์ความรู้ไม่มีเทคโนโลยีไม่มีประสบการณ์ในการหมักในการแปรรูปแล้วไม่มีตลาดปลายทางที่ชัดเจนปัญหาที่เกษตรกรที่จะเจออนาคตข้างหน้าเจอแน่นอนไม่ใช่ว่าโกโก้คิดจะทำโกโก้แล้วทำง่ายไม่ใช่ครับมาร์คลินกว่าจะมาเป็นมาร์คลินกว่าจะ ได้มาตรฐานทุกอย่างมาร์คลินช็อกโกแลตทดลองมาทุกอย่างทำมาทุกอย่างโดยท่านอาจารย์กนกเกศละอองศรีได้เคยบอกไว้แล้วว่าลองผิดลองถูกและเริ่มมาตั้ง มาหลายปีมากตั้ง 17 ปีแล้วมันก็เริ่มจากจุดเล็กๆลองผิดลองถูกมาจากการหมักการแปรรูปแล้วก็แบรนด์ของมาร์คลินก็มีเยอะแล้วตอนนี้กว่าจะได้โกโก้ที่มีคุณภาพและสายพันธุ์ที่เราส่งเสริมอยู่มันมี คุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดนี่เนี่ยคือความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สันละอองศรี พี่น้องเกษตรกรถ้าจะปลูกในปี 64 สามารถสั่งจอง 9,000 ได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงมกรากุมภาถ้าสั่งตั้งแต่บัดนี้ถึงมกรากุมภาแล้วจะได้รับ 9,000 เดือนพฤษภามิถุนา ถ้าสั่งจอง 9,000 เดือนมีนาเมษาเราจะได้ 9,000 ประมาณตุลาพฤศจิกาธันวาก็บอกไปเลยใน 14 กลุ่มของมาร์คลิน ก็มีการจอง 9,000 กันมานะครับเมื่อเช้านี้อาจารย์กนกเกตก็โทรมาว่าการจอง 9,000 ต้องจองให้ทันภายในวันที่ 5 มกราคม 64 ของบริษัทที่ต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องมี ระบบที่มาตรฐานการสร้างระบบที่มั่นคงยั่งยืนนั่นคือความมั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันสั่งจอง 9,000 ผ่านผู้ประสานงานได้นะครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงมกราคมกุมภาภายใน 2 เดือนข้างหน้านี้นะครับ และ สามารถสั่งจอง 9,000 โดยตรงกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดโดยดร.พัฒน์โกโก้ 095-557-2797 นะครับพี่น้องเกษตรกรถ้าฟังแล้วขอให้พี่น้องเกษตรกรกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องเกษตรกรจะได้เข้าใจในเรื่องของโกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากความ ห่วงใยพี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้นะครับรักษาสุขภาพ ในสิ้นปีเก่า 2563 จะหมดไปขอให้สิ่งไม่ดีขอให้สิ่งต่างๆมันหมดไปภายในปี 63 และมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ว่าจะหน้าที่อะไรก็ตามขอให้มีความสุขความสำเร็จตลอดปี 2564 และตลอดไปร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับ